ก็ตามคลิปที่แล้วเลย
พวกเรากำลังนั่งรถไป
บ้านนอกคือที่เรียกว่าบ้านนอกก็คือมันบ้านนอกจริงๆนะ
ก็
จังหวัดที่อยู่ก็คือสุพรรณบุรี แต่ว่าอำเภอที่จะ
ที่จะไปจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา
แล้วก็ไกลมากๆ ห่างจากกรุงเทพประมาณสามชั่วโมงเนื่องจากว่าบ้านที่เรากำลังสร้างอยู่มันยังไม่เสร็จ
เนื่อง
พวกเราก็เลยต้องมาอยู่วิลล่า เพื่อที่ตอนเช้าเราจะได้เดินทางหมู่บ้านที่เราพักอาศัยกัน
ไปที่
เช้าวันนี้สองคนก็หลับปุ้ยอาม่าก็หยิบกล้องมาถ่าย รอบๆก็จะมีสวนมีเต่าตัวใหญ่คนก็เดินหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็คือระหว่างที่รอยายแล้วก็พี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาตื่นออกมาเพื่อที่จะได้ไปทานอาหารด้วยกัน
สอง ยาย ที่เห็นเยซอนบ่นเหม็นเหม็นเมื่อกี้นี่ก็คือเข้ามาใกล้กรงที่เขาเลี้ยงเต่า
กง
แล้วทีนี้มันอึออกมาเยซอนก็เลยบอกเหม็นมากเลย
เด็กผู้ชายที่เห็นเดินไปเดินมาตามเยนาอยู่นี่ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ แก่กว่าเยนาสองปี
ตอนนี้เยนาถ้าเทียบกับ
โรงเรียนไทยก็จะอยู่ปหนึ่ง ส่วนเยซอนยังอยู่อนุบาลสองอยู่เลยนะ เห็นตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย ที่พักมีจักรยานให้ยืมมาขี่เล่นด้วยนะ ก็เข้าทางของสองสาวเลยแหละ ขี่มาแล้วขี่มาแล้วขี่มาแล้ว
เผื่อมีใครถามถึงเยนาอัปป้า เมื่อเช้าขอทำงานเคลียร์งานกับลูกค้าหลังจากที่ลงมาจากห้อง แล้วดูทำท่าใส่สิแหม่หน้าทุบเนาะ
สัง กวนนะดูสิ ช่วงที่เรามาพักติดวันหยุดกะว่าเออจะไปทำธุระที่อำเภอแล้วก็ที่กรมที่ดิน สรุปไม่ได้ไป
และเนื่องจากเป็นวันหยุดที่รีสอร์ทคนเยอะมาก ลูกค้าเยอะมาก เยอะจนแบบอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้อาหารไม่พอกับคนนะคิดดู ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาที่หมู่บ้านนะเขาจะส่งมอบบ้านเขาก็มีช่างเขามาเก็บรายละเอียด
ก่อนที่
นิดหน่อยเกี่ยวกับเก็บสี
ก็มาเช็คนู่นเช็คนี่ก๊อกน้ำมันยังไม่แน่นเขาก็มาไขไข ขากลับนั่งรถกลับมาเสียงดังมาก ก็เลยบอกว่าให้ลองเงียบสิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะให้กินขนม สองนางก็ทำมือทำไม้
เอาจริงๆเงียบกันไปได้ไม่เท่าไหร่ คนน้องเริ่มอีกแล้ว หลังจากที่กลับมาถึงกรุงเทพกลับมาพักคืนนึงว่าเพื่อนของเยนาจะมาจากเกาหลีจะมาเที่ยวพัทยาด้วยกันอยู่ด้วยกันอาทิตย์หนึ่งหลังจากพวกเราทุกคนทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พักสักพักหนึ่ง
ก็ลงมาว่ายน้ำกัน
ก็เหมือนเดิมเลย
อีแม่ก็ไม่ค่อยอยากจะลงน้ำเท่าไหร่ก็เป็นหน้าที่ของอาป้าไป เยซอนพอเห็นอาม่ากำลังถือกล้องอยู่มีหันมาแลบลิ้นด้วย เยซอนก็เล่นน้ำกับอาป้า ส่วนอาจินก็เล่นน้ำกับแม่ของตัวเอง ต่างคนก็ต่างสนุกกันใหญ่เลย หลังจากที่เล่นน้ำกันจนเต็มอิ่มแล้วก็ออกมาข้างนอกหาอะไรทานกัน พ่อแม่ของเพื่อนเยนาก็หวานกันจังเลยเนาะ เพื่อนที่มาจากเกาหลีเขาเพิ่งจะเคยมาพัทยาเป็นครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้เขาไปภูเก็ตมาบ้างแล้ว แต่ว่าพัทยาก็คือเป็นครั้งแรกเลย เราก็เลย
อาสา
ดูแลลูกก็คือให้เล่นกับเยนานี่แหละ แล้วก็ปล่อยให้เขาอยากไปทำอะไร อยากไปอโรมาหรือว่าไปนวดอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาใช้เวลาให้เต็มที่ว่างั้น
ไป
เราก็เลยอาสาดูแลลูกเขาให้ ก็คือก็เป็นเพื่อนของเยนานี่แหละ ก็เล่นด้วยกันจนถึงเที่ยง ก็พามาของโรงแรมก็มานั่งทานอาหารกัน
หาด
สักพักหนึ่งพ่อแม่เพื่อนของเยนาก็ตามมา
맛있어, 진아? 유튜버르려고.
이름은 똥돼지. 우리 아빠 이름은 음, 백희. 아니야, 우리 아빠 이름은 김아진. 우리 아빠 이름은 김한나. 우리 엄마 이름은 썸짜지다. <laughs>
พอเด็กๆทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วสั่งชุดน้ำชามา
ก็
แต่ว่าก็ไม่ได้ทานน้ำชานะ เนื่องจากมีของว่าง เด็กๆชอบมาก มากี่ครั้งก็จะสั่งชุดเนี้ยตลอดเลย